เอางี้เล่นภาพเดียวกัน คลองแล้วคลองอีก เราลำบากขึ้นโนหนึ่งมาลำบากกว่าคือรักษามันไว้ เพราะฉะนั้นตั้งใจเล่น
เด็กอยู่เลยดูไม่สู้
หลังบ้านหลังบ้านพวกโดนกักหลังบ้าน
ชุบเยอะมันชุบเยอะ
ทิ้งหมดเลยทิ้งหมดเลยข้างหน้าทิ้งไม้หมดกลับมาให้หมดเลย
เราบ้างเราบ้าง
มาช่วยยัดหน่อยพี่เกียร์พี่เกียร์
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตาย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 
เห็นไหมที่บันไดอ่ะยิงให้หน่อยอย่าอะไรยืดค่อยๆเล่น
ตาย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 อีกตายอีก
ยินดีต้อนรับนะ
สามตัวหลัง
ตีเรียบร้อย
โอเค
โดนไล่อยู่
ไปไม่กดวอลจะมากันได้ไงไอ้เหี้ยบ้านนอก
โอ้ยดำใครอ่ะ
มันเหี้ยอะไร
มาได้ไงไอ้เหี้ยมึงบ้าไหมเนี่ย
มึงโง่ไปสัตว์
เหี้ยไม่กดวอล
แทมเหี้ยอะไรแทมเหี้ยอะไรแทมเหี้ยอะไร วายคือจะอ้างว่าพวกกูคือจะอ้างแก๊งเหี้ยอะไรคือจะอ้างอะไรสัตว์ตายไปดิเหี้ยโง่อ้างเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ วายไม่ได้กดวอมีหูเปล่า
ตายโง่ไอ้สัตว์
ตมค่ะถ้าลำบาก
อยากเข้าตำรวจ
ไอ้ยังนัวอยู่เข้ามาหน่อย
ตาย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 
อันนึกบอกหลายรอบจนไม่ยิงกันอ่ะโอ้โหไปชนเลย
แต่ว่าไกลไกล
โอ้โหเสียงไม้ยังโอ่ง
สมเด็จ
เอาไปหน่อยเอาไปหน่อยเอาไปหน่อย อ่ะโดนครั้งที่หนึ่ง อ่ะโดนครั้งที่สองปงวะ
เล่นกับกูได้
หน้า35 3คนหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวห่อล่อให้นะ
ซ้ายหลัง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 ไม้หลังไม้
ถ้านอนแผ่ร้องเอ ตายเอายัง เฮ้ยไม้ปลอม
ล้มพี่ล้ม
พี่ทำอะไรก็ทำ
ไอ้วิน
เอาแม่งหลับไปก่อนเลยมึงอ่ะหลับไปก่อนเลยโอ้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 ย
เอ้ามึงไปต้องจ่ายไม่ใช่เหรอมึงมาถามหมอ
เราวิน
เดี๋ยว
อยู่ที่ไหน
โง่เราไปก่อนเฮียอะไรไรสัตว์
บ้านมัน
เปิดยิงบนหลังคา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนเมออกด้านหน้าเนเมออกด้านหน้าแล้วเนเมออกด้านหน้าแล้วเฮ้ยกลับขึ้นรถมาคนนึงมากดให้หน่อยเร็ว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 
ล้มพี่ล้ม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 ผมกดแล้วพี่
เล่นมีเลยกลางไฟอ่ะ
พี่ครับพี่ เป็นเฮียอะไรอ่ะพี่อมอะไรอยู่อะครับพี่
เล่นไม้ไม้โดนเพื่อน
พี่อมควยอะไรอยู่ครับอ่ะ ไอ้กระจอกเป็นที่อะไรครับ และเป็นที่อะไรครับแล้วทำไมอะครับแล้วทำไมอะครับ
พี่มาช่วยผมดิตัวนึงอ่ะ
ตีแมงวัน แล้วมันยังไงครับ แล้วมันยังไงอะครับ โอ้โหตีแมงวันนะครับ
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด
รับรีวิวไอ้เหี้ย
ปื๊ดปื๊ดปื๊ด ว่าไงพี่ว่าไงว่าไง
ยิงให้ยิงให้
ว่าไงพี่ว่าไงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ยเอาเดี๋ยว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  อย่าเฮ้ย
ไปกำลังไปกำลังไป
เอาเพื่อน
ไม่ฟังใครว่างไม่
มีดเลยมีดเลยตัวเดียวมีดเลย
ขอโทษ
คาตีนไหนคาตีศพ
ศพแล้วศพหน่อยโหลยังหูดัก
วางเนี่ยเราดูตรงไหน
นินนะแคส
ล้ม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 เอ้า
เดี๋ยวพี่ครับที่มีศพอยู่
ไอ้เมื่อกี้มันหน้ามืดเหรอ
ตรงตลาดกลางพี่ตลาด
เมื่อกี้
ระเบิดวงนัว ไม้อีโก้ กูจะไม้อีโก้กูไม่สนเพื่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยไม้ห้าไอ้
ไม้อีโก้เป็นควยอะไรเป็นควยอะไรเป็นควยอะไร ไม้อีโก้ เป็นไงอะไม้อีโก้เป็นไงอะ เฮีย
ตรงที่เรากักเขาจะไปเอาตรงที่เรากัก
โดน ขอโทษขอโทษเพื่อนขอโทษ
มีปืนที่
ขอโทษขอโทษ
ย้ายตรงไหนตรงนั้นย้ายตรงไหน
อย่าบ้านหน่อยอย่าบ้านอย่าบ้าน
ย้าย
กลับมาหน่อยมัน
ไปดิพี่ไปดิพี่ไปดิพี่
เหี้ยอะไร
อย่าเปียกเปียก เปียกข้างหลังมันชูเปียก เปียกมันชู
มาแล้วยัดมันดีกว่าพี่
เธอมางัดหลัง
ตีกูทำไม
งัดหลัง
กูบอกแล้วว่ามัน
ไล่งัดหลัง
หมดยังเอามีดเอามีดเอามีด
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ใช่จบไม่ยอมไม่ตกหมันไส้แม่งสัตว์ไปบอกเขา
ไปย้ายตัวพยายามชุบเขาแล้ว
แม่งโง่จัดไอ้เหี้ยโง่ไม่มีอีโก้ไอ้ควาย
ไม่เล่นเนี่ย
ฟัง